เราต้องสนิทกับเพื่อนก่อน เราถึงจะไปสั่งเขาได้ เงินก็เหมือนกัน ก่อนที่จะสั่งเขา คุณต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเงินก่อน คลิปที่ผ่านมาคือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเงิน เมื่อคุณสนิทกับเงินแล้ว หลับตา แล้วเห็นจำนวนเงินที่คุณต้องการ เห็นแล้วให้ส่งความรู้สึกดีๆออกไป เห็นประโยชน์ที่เงินจำนวนนี้จะมอบความสุข ความสบายใจให้คุณยังไงบ้าง คุณจะรู้สึกเบา สบาย มีชีวิตชีวาขนาดไหน เล่นกับความรู้สึกตัวเอง ส่งความรู้สึกขอบคุณและอวยพรเงินก้อนนี้ ขอบคุณที่เธอเข้ามาทำอะไรดีๆให้กับชีวิตของฉัน เสร็จแล้วให้คุณลืมตาขึ้นมา ทำท่าทางเฉลิมฉลองแล้วออกไปฉลองล่วงหน้า กินอะไรที่มันทำให้ต่อมรับรสในปากคุณฟิน ละเลียดกับความสุขที่คุณได้รับเงินจำนวนนี้ แล้วส่งความรักความขอบคุณออกไปให้เงินจำนวนนี้ เงินทุกจำนวนบนโลกใบนี้ มันคือการสั่นสะเทือนไปที่คลื่นแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยและอุดมสมบูรณ์ เมื่อคุณอยู่ในคลื่นคลื่นนี้ถึงคุณไม่ได้ทำอะไรเลย เงินก็จะหาทางเข้ามาหาคุณ